สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเป็ดบาบารี่ครับ ก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนครับ ช่วงนี้ฟาร์มผมก็กำลังเก็บไข่ฟักเพาะลูกเป็ดครับ มีเป็ดพันธุ์ปากน้ำ พันธุ์นครปฐม พันธุ์บางปะกง เป็ดอีเหลียง เป็ดมันลาด มีจำนวนบ่หลายครับ เพิ่งหัดเพาะครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ครับ สอบถามไข่เชื้อก็ได้ครับ หรือเข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กครับ ช่องเฟซบุ๊กบุญถนอมฟาร์มเป็ดครับ บุญถนอมฟาร์มเป็ด เข้าไปเบิ่งได้ครับ หรือใครสนใจไข่เชื้อก็สอบถามได้ ลูกเป็ดก็สอบถามได้ครับ แต่ว่าก็อีกประมาณเดือนหน้าครับ เพราะว่าผมเพิ่งเก็บไข่ฟักครับ กำลังหัดฟักหัดเฮ็ดครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ ก็มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเป็ดบาบารี่ครับ นี่ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆครับ ปล่อยเขาหากินตามธรรมชาติครับ ขอให้มีบ่อน้ำครับ มีบ่อน้ำให้เขาเล่นนี่ โอ้ เป็ดบาบารี่นี่ เลี้ยงง่ายใหญ่ไวครับ นี่ครับ กินอาหารแล้วก็มาบินขึ้นมานอนเล่น นอนเล่นบนที่สูงแน่ บนพื้นแน่ครับ ครับ ตามซุ้มกอไผ่อากาศเย็นๆครับ พอนอนเล่นได้สักพักก็ออกไปหากินหญ้าครับ นอนสักพักก็ออกไปหากินหญ้าตามธรรมชาติครับ หากินหญ้าเล่นน้ำไปครับ เป็ดบาบารี่นี่เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายมากๆเลยครับ เป็ดบาบารี่นี่ เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงง่ายกว่าเป็ดไข่ครับ แล้วก็กินอาหารก็บ่ค่อยหลายคือเป็ดไข่ครับ คือเขาหากินเก่ง ขอให้มีบ่อน้ำ มีหญ้าให้ย่างเล่นครับ มีหญ้าให้ย่างเล่น มีบ่อน้ำ เป็ดไข่นี่รอกินอาหารกับคนอย่างเดียวครับ ก็เล่นน้ำอยู่ แต่ว่าก็ส่วนมากก็เน้นไปทางอาหารกับคนครับ บ่คือเป็ด พวกเป็ดบาบารี่ครับ เป็ดตระกูลเป็ดเทศป่าครับ เป็ดพวกนี้ ตระกูลเป็ดเทศป่า เป็ดมัสโควีครับ ครับ นี่ครับ พอนอนเล่นสักพักก็มาย่างเลาะหากินหญ้ากินหยังครับ ลูกเป็ดก็ปล่อยเลี้ยงแบบง่ายๆครับ ลูกเป็ดก็ได้ ผมนำมาให้กินหัวอาหารได้เฉพาะช่วงแรกครับ ช่วง 2 อาทิตย์แรก หลังจากนั้นผมก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยเขาหากินตามธรรมชาติเลยครับ สำหรับลูกเป็ดบาบารี่ ก็ตัวใหญ่กินหยัง ตัวน้อยก็กินนำครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ให้หัวอาหารคือก่อนหน้านี้ครับ ตอนนี้ก็ให้กินเศษข้าวเศษหยังนำเป็ดตัวใหญ่ครับ นี่ครับ พอเทเศษข้าวเศษหยังเขาก็กินตามตัวใหญ่ครับ เลี้ยงง่ายๆ ครับ เป็ดบาบารี่เลี้ยงบ่ยาก เลี้ยงแบบง่ายๆ ครับ กินข้าวอ้วนเร็ว ใหญ่เร็วคือกันครับ เฮาเลี้ยงแบบบ้านๆ เนาะ เฮาบ่ได้เลี้ยงแบบฟาร์ม ก็บ่ต้องใส่หัวอาหารมากมายครับ ให้กินหัวอาหารเฉพาะช่วงอนุบาล หลังจากนั้นก็ปล่อยให้กินข้าวกินหยังครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ลงมาเล่นน้ำครับ ลงมาเล่นน้ำ เล่นน้ำคือกินน้ำ เล่นน้ำ แต่ว่าเป็ดรุ่นนี้ยังบ่ทันลงน้ำได้ครับ เพราะว่ามันก็ขนเขายังบ่ทันเปลี่ยนขนเป็นสีขาวครับ ลงน้ำก็เดี๋ยวสิหนาวตายครับ ครับ เล่นน้ำแล้วก็ย่างเลาะเล่นนะครับ เป็ดบาบารี่เลี้ยงง่ายครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ว่าเป็ดบาบารี่เลี้ยงแบบใด เลี้ยงแบบง่ายๆ ครับ แบบบ้านๆ ก็เลี้ยงได้ครับ ลงเล่นน้ำ เดี๋ยวอีกสักหน่อยพอเขาฟักไข่ผมก็สิเอาไข่ไปฟักครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมมีตัวผู้อยู่สองตัว มีตัวแม่อยู่ 10 ตัวครับ เป็ดใหญ่ครับ มีตัวผู้ใหญ่อยู่สองตัว ตัวแม่อยู่ 10 ตัว ไข่แล้วผมก็สิฟักไข่ขายคือกันครับ ฟักไข่ฟักขายลูกคือกัน ขายบ่แพงครับ เป็ดบาบารี่ก็ตัวละ 35 บาท อันนี้เป็นเป็ดที่ผมซื้อเพิ่นมาครับ ลูกเป็ดนี่ผมนำเข้ามา ซื้อมาตัว 35 บาทคือกันครับ ส่วนมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ